สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 27 พฤษภาคมปี 67 นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้า ลงแนวทางของรัฐบาลไทยแล้วก็ ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นของฮานอยนะครับ วันนี้วันจันทร์ครับเนาะ มีครบเลยทั้งนอยทั้งลาวนะครับ ก็ใครชอบ ก็จัดเลยครับเนาะขอฮานอยขอลาวประมาณนี้ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับแนวทางให้ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยก็เป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ก็ไปอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะเหมือนเดิม มาเที่ยวเราทำธุระนะครับเนาะก็แวะเที่ยวที่หนองประจักษ์นะครับอุดรธานี ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิมนะครับ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัว ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่งจะได้ไม่เบื่อ ชมธรรมชาติสวยๆท้องฟ้า สีครามน้ำใสๆเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะฮานอยเมื่อวาน ฮานอยที่เราให้ไปคือรอบ5 โมง 6 โมงและทุ่มหนึ่งนะครับแนวทางที่เราให้ไป ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเหมือนเดิม ก็มีบ่อยครั้งครับเนาะไปออกรอบอื่น มีบ่อยครั้งเหมือนกัน รอบ5 โมงเมื่อวานนะครับ2ตัวล่าง76 3ตัวบนก็565นะครับ เป็นเลขหามนะครับเนาะ76กับ565ฮานอยจะออกอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะอยู่ประมาณนี้ ภาษาพูดง่ายๆบ้านเราก็คือ56ไอ้67 65นะครับ ใครจับทางได้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ แต่เสียดายของเรานะครับเนาะ65 67ของเราไม่มีนะครับ เสียดาย6เราไม่มีซักตัวนะครับเนาะ6ก็ไม่มีซักตัว ตามต่อที่รอบ6 โมงนะครับ รอบ6 โมง2ตัวล่างก็78 3ตัวบนก็398นะครับก็แนวนี้เหมือนเดิมนะครับเนาะ2ตัว7898หรือ8789ประมาณนี้ครับเนาะ แนวทางเราก็ไม่มีนะครับ8ก็ไม่มีซักตัวห่างกัน ห่างไกลความเจริญมากนะครับเมื่อวาน ห่างไกลความเจริญมาก รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็84 3ตัวบนก็551นะครับ84กับ551ของเราไม่มีครับเนาะ8ไม่มีสักตัว551ก็ไม่มีครับเนาะ ของเรามีแต่50เกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ น่าจะ50ให้เราหน่อย ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ก็เสียดาย วานหงายหลังครับเนาะวานหงายหลังวันนี้ก็แก้ตัวใหม่นะครับเป็นยังไง ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะจะแก้ตัวได้ไหม หรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันวันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ส่วนคนสะดวกจดก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครจดไม่ทันก็ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับสำหรับคนสะดวกจด ถ้าเราไปกดหยุดคลิปก็จะไหลไปเรื่อยครับเนาะมันจะช้าหน่อยหนึ่งกดไม่จดไม่ทันนะครับเผื่อมีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ อยากลุ้นเกียร์เซ็งกับลูกกับหลานนะครับเนาะแต่แคปไม่เป็นประมาณนี้สะดวกจดมากกว่าก็ตามนี้นะครับกดหยุดคลิปจดได้เลย ก็วันนี้เด่น8เด่น5นะครับวันที่27เมื่อวานลงวันที่ผิดด้วยนะครับเนาะลืมพูดไป เมื่อวานวันที่26ผมลงวันที่เป็น27นะครับเนาะ ลงผิดพิมพ์ผิดนะครับเนาะก็เลยไปกันใหญ่นะครับเนาะแนวทางก็ไม่เข้าไปด้วย ผิดไปเลย วันนี้แก้ตัวใหม่นะครับเนาะวันนี้ไม่ผิดนะครับวันนี้น่าจะมีปัญหาวันนี้ เด่น8เด่น5นะครับจับคู่2 3 2 4 5 2 5 3 5 4 8 2 8 3 8 5นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่น8เด่น5จับคู่2 3 2 4 5 2 5 3 5 4 8 2 8 3 8 5 8คู่ ก็8คู่นี้ให้เน้นไปที่8 2 8 5แล้วก็5 2นะครับ3คู่ ชุด2ตัวนะครับเนาะ เน้นให้3คู่ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับ3ตัว ก็มีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม4ชุดนี้ก็มี3 8 2 3 8 5 3 5 2นะครับ3 3 2 4 4ชุดนะครับ4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่3 8 2 3 8 5แล้วก็3 5 2ตามลำดับนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางฮานอย ทั้งชุด2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับเนาะ ใครชอบก็ลงทุนได้เลยนะครับเนาะ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะฮานอยมีทุกวันนะครับ มีทุกวันวันไหนชอบค่อยลงสนามนะครับเนาะวันนี้ไม่ชอบก็ชมความบันเทิงไปก่อน แต่ถ้าอยากจะลุ้นกับเขางบน้อยก็ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับวันละ3คู่แต่ละวัน จัดไปเลยนะครับเนาะ บางคนก็อยากจะลุ้นเขาลุ้นปากเปล่าก็ไม่มันนะครับเนาะ ต้องมีจิตไปนวมนิดนึงจะได้ลุ้นมันๆนะครับเนาะ จะได้บีบหัวใจหน่อย ก็ตัวเน้นให้นะครับเนาะชุด2ตัวก็มี3คู่เหมือนเดิมก็มี82 85แล้วก็52นะครับ82 85 52ชอบที่สุดในวันนี้ ถ้าใครชอบเหมือนผมก็จัดไปเลยนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบเหมือนผมก็ เลือกดูคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะ นอกจาก3คู่นี้ก็มี23 24 53 54ออกบ่อยก็ จัดไปได้เลยนะครับเนาะ3คู่นี้เอ้ย นอกจาก3คู่นี้ก็เลือกเอานะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีตัวไหนชอบสักคู่ก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้ามีตัวชอบเลยไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะ ใจเย็นๆ วันนี้ถูกตาถูกใจค่อยลงทุนไปก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายคลิปก็เหมือนเดิม ตัวเน้นนะครับก็จัดไป วันนี้ชอบมากเนาะวันนี้หวังว่าจะแก้มือให้ได้เนาะเมื่อวาน หงายหลังครับเมื่อวานหงายหลังไป วันนี้หวังว่าจะเอาคืนได้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ